ใครที่เรียนภาษาอังกฤษมาเยอะแต่พูดไม่ได้สักที ลองฟังคลิปนี้แล้วมาดูว่าเราเป็นหรือเปล่า เรียนมาเยอะแต่พูดไม่ได้สักที พอถึงเวลาพูดกับชาวต่างชาติกลับคิดไม่ทัน รู้สึกอายหมดความมั่นใจ หรือพอพูดได้นะ แต่ว่ากังวลสำเนียง กลัวเขาฟังไม่ออกก็เลยแบบหมดความมั่นใจไปเลย ใครเป็นหนึ่งในเสียนี้นะคะครูพูดตรงๆเลยคือเราอาจจะเรียนมาเยอะมาก แต่เราไม่ได้ฝึกลงสนามจริง ก็คือไม่ค่อยได้พูดกับฝรั่งนั่นเอง สังเกตไหมคะ เด็กที่เรียนอินเตอร์เนี่ยเขาไม่ได้โตมากับการเรียน grammar แต่เขาก็พูดของเขาได้เอง เพราะเขาโดนห้อมล้อมกับคนที่พูดภาษาอังกฤษทำให้มันค่อยๆ ซึมซับเข้าหัวไปทีละนิดค่ะครูเห็นนักเรียนหลายคนเรียนทฤษฎีมาเยอะมาก grammar เยอะมาก บางคนรู้ศัพท์เยอะมากเลยด้วยซ้ำแต่พอเราไม่ได้พูดอะพอเจอเจ้าของภาษาจริง ๆ เราก็ลกคิดไม่ออกไปต่อยังไงอะจากการที่ครูสอนภาษาอังกฤษนักเรียนมาเป็นพันคนนะคะ การเรียนภาษาให้ได้ผลน่ะมันเป็นไปได้ 2 แบบ แบบค่อยๆเรียน grammar ค่อยๆจำศัพท์ค่อยๆฝึกแต่งประโยค อันนั้นน่ะดีมากๆนะ มันทำให้เราเข้าใจภาษาจากแก่น แล้วเราก็แต่งประโยคอะไรได้เอง แต่ถ้าเราโตแล้วเนี่ยมันอาจจะใช้เวลานิดนึงค่ะ หรือแบบที่ 2 เลย ซึ่งจะสนุกด้วยคือการเรียนแบบฝึกลงสนามจริง ให้พูดคุยกับฝรั่งเลย ฝึกการออกเสียงการฟังการพูดแล้วมันจะพัฒนาไปแบบ smooth แบบ natural เลย แต่เอาจริงๆครูก็เข้าใจนะ ในเมืองไทยเราจะไปหาฝรั่งมาฝึกภาษาได้ยังไงรายวัน วันนี้ครูก็เลยจะมาขอแนะนำแพลตฟอร์มที่ครูส่งนักเรียนของครูเนี่ยไปเยอะมากให้ไปลงสนามจริง ขอแนะนำ italki มาก ๆ เป็นแพลตฟอร์มสอนภาษาแบบตัวต่อตัวกับเจ้าของภาษาเลย ส่วนตัวครูนะ ใช้เรียนจีนเราได้ผลดีมาก我会说汉语了สนทนากับครูจีนแล้วมันแบบเลิศใช้ได้จริง ถ้าใครอยู่ในที่ที่หาฝรั่งพูดคุยด้วยยากอะคือตอบโจทย์เลยทุกคน italki เนี่ยมันช่วยให้นักเรียนได้ฝึกภาษาอังกฤษกับเจ้าของภาษาแบบตัวต่อตัว แล้วแพลตฟอร์มเขาใช้ง่ายมาก ๆ ค่ะ ใครอยากเริ่มลองใช้นะคะ ครูมีโค้ดส่วนลดจาก italki มาให้ด้วย คลิกลิงก์ด้านล่างในคำอธิบายเพื่อไปรับ discount code ได้เลยนะคะ ไปลองใช้ได้เลยมันคุ้ม โค้ดที่เขียนให้นะคะ เติมเงิน 10 ดอลจะได้รับฟรี 5 ดอลไปใช้สำหรับบทเรียนแรกได้เลยค่ะ แต่โค้ดครูได้แค่ 50 คนแรกเท่านั้นนะ รีบหน่อยนะคะ ที่ครูชอบมาก ๆ เลยนะคะคือในแพลตฟอร์มนี้คือเราเลือกครูได้ว่าจะเอาเจ้าของภาษาจากประเทศไหน เรากดดูโปรไฟล์ได้เลยว่าเขาชอบอะไร เขาถนัดอะไร เราอ่านรีวิวแบบดูได้หมดเลย และที่ครูชอบมาก ๆ คือมันครูทุกคนอะค่ะมันจะมีตารางเรียนขึ้นมา ให้เรารู้เลยว่า เอ้ย เราอยากเรียนเวลานี้ คลิกได้เลยไหมจองพรุ่งนี้ได้เลยไหมเวลานี้มันใช้ง่ายมากอะพอหาครูที่ถูกใจแล้วกด book เองได้เลย ชอบมากที่มันเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา ครูเขามีให้เลือกเยอะมากๆ มีครูให้เลือกถึงแบบ 30,000 คนอะทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ สเปน ญี่ปุ่น จีน คือมันมีหมด มีให้เลือกเรียนถึง 150 ภาษาเลยทุกคน มันมีภาษาเยอะมาก แล้วการเรียนกับครูเจ้าของภาษานะคะ มันทำให้เราพัฒนาการพูดการฟังได้รวดเร็วมากเลยอะเดี๋ยวจะพาไปดูวิธีใช้
วิธีใช้งานมันง่ายมากเลยนะคะ เข้าเว็บ italki แล้วก็สมัครสมาชิกไว้ได้เลย อันนี้ครูสมัครไว้แล้ว กด Search เลือก Teacher เลือกได้เลยว่าเราอยากเรียนภาษาไหน เช่นอันนี้ภาษาอังกฤษ Teacher จากประเทศไหนบ้าง เจ้าของภาษาก็ United States United Kingdom Canada Australia New Zealand ก็ได้อันนี้ที่ครูชอบเลือกนะ อยากพัฒนาด้านไหนก็เขียนได้เลย pronunciation การออกเสียง grammar spelling reading listening writing speaking หรือ job interview business ก็ได้ โทอง TOEIC IELTS มีหมด อ่ะสมมติเราลองเลือก speaking ดูก่อน เลือกครูเจ้าของภาษามาแล้ว มาดูกันเลยมีครูอะไรบ้าง ครูชอบที่ว่าเนี่ยเราดูintro ได้เลยว่าครูเขาเป็นยังไง ครูเขาเป็น vibe แบบไหนเราอ่านได้เลยไม่ต้องกลัวบง แล้วนี่มันมีวิดีโอให้ด้วยนะอ่ะมาดูครูคนนี้ เริ่ม trial lesson แค่6ดอล50เอง
My name is Mandy, and I am teaching with italki. I am native to the United States, but I've been living in sunny Spain for the past 4, going on 5 years.
น่ารักอ่ะสำเนียงเราชอบไหม อันนี้ครูมาจากอเมริกา เป็นคนสนุกสนานนะ ชอบ travel ด้วย ชอบมุงชอบแมว ชอบดูหนัง อันน่าสนใจอ่ะสมมติตัดสินใจแล้วอ่ะฉันชอบครูแมนดี้ กด book lesson ตรงนี้ค่ะ แล้วครูชอบมาก เนี่ย trial lesson 30 นาที 6 ดอลกด next มันขึ้นมาเลยว่าครูเขาว่างวันไหนบ้าง อันเนี้ยถ้าเราว่างวันเนี้ยตอนเนี้ยเราก็เรียนได้เลย และที่ชอบมากๆนะมันไม่ต้องเสียค่าสมัครสมาชิกแบบรายเดือน
คนส่วนใหญ่อะที่เรียนภาษาอังกฤษมาเยอะแต่พูดไม่ได้สักทีอะครูแนะนำให้เรียนควบคู่กันไป 2 อย่างทั้ง grammar และสนทนาค่ะ แล้วก็ค่อยๆจำคำศัพท์ไปด้วย ฝึกเอาทุกอย่างที่เราเรียนเนี่ยมาสนทนาจริง ๆ กับครูเจ้าของภาษาเลย วันละนิดวันละหน่อยรับรองพัฒนาแน่ เดี๋ยวเรามาลองเรียนกับครูกัน
Good morning.
Good morning, Vivian.
How are you today?
Oh, I'm doing great. Yes, thanks for asking.
Where are you from?
Oh, I'm from the United States, American, born in North Carolina, but I was raised in Indiana, in the countryside, farm life.
Love it. I love your accent. Can you teach me something in American?
What would you like to practice?
How can I say, "Hi, baby. I miss you so much. Can you call me later?"
Oh gosh.
<laughs> Very
So typically we will work from the side. You want to pay attention to the lip movement, but the jaw. Hi,
Hi.
hi, hi, baby.
Hi, baby.
Hi, baby. I miss you.
Hi, baby. I miss you.
You're going a little bit high in your pitch, but it's okay. Actually, your accent's okay because you're opening your jaw with the I sound and with the eh, eh, baby. Because many times they will say baby, like you're not opening baby,
I see.
baby, but you have to, yes, you're pursing your lips together and you're opening your jaw for the A sound, the ah, ah, and the I.
Babe.
Hi, baby, I miss you.
Oh, I love it. Hi, baby. I miss you.
But if you're talking about B versus V,
Mm.
right, this is really difficult. Also the T and the th sound.
Oh.
So that's when you have the tongue will come out, where your tongue comes out and you're firmly pressing on the teeth, like between top and bottom. This is really difficult.
The. So many times they'll say the. Thai babies.
You are such an amazing teacher. Have you ever had Thai students?
Oh, of course. Actually, I've had Thai students in group classes in person, and also I've worked in Thai schools. So I've worked in a public school and I've worked in an international school. So I had high school, secondary level practice. I made teaching instruction as well as in the kindergarten level.
Oh, wow. What do you think English learners struggle with the most?
And it depends on your region, your native tongue, but I would say many majority of students, advanced students, they want pronunciation and accent attenuation or the perfection of the accent. If you're a beginner student, just the grammar focus, structuring simple sentences and then to the more ideas when you're storytelling is usually what I practice with them. So I always ask the students what they want to learn and exactly what their end goal will be. So then from there, you can individualize the lesson plan of the program.
A lot of students don't like to learn grammar. What do you think about that?
Because it's a hassle, many rules, many exceptions in the English language.
Mm.
But for me in my classroom, I take the students again through storytelling processes.
Wow. So you seem so experienced. How long have you been teaching English? I love it.
Thank you.
You're like, ha, ha.
Not the education. <laughs> My background is actually, and my bachelor's degree was, yeah, psychology and neuroscience. What I'm studying now is like a health focused research in Bangkok. But I was a business owner in the United States. I became an English instructor during COVID. I was already living in Jordan. I took the TEFL certification online and I immediately began teaching in a kindergarten there. And I was honestly fear. I had fear teaching.
Really? What made you start teaching at italki?
Oh, definitely the flexibility. So I think I've been on italki now for since 2021, but italki has been the best with customer service. I love italki because if there's any issue, you can send a help message.
Mm.
They will respond immediately or within 24 hours. You don't see this with many platforms. As well, you have a review on both sides. I can review you, you can give me a rating, and it's really set. It's amazing. So I've always had a good communication structure on italki.
So that means you recommend italki to English learners.
I use italki for Arabic as well. So there's a wide range of selection.
Oh,
And again, the flexibility, even when you're traveling, it will automatically adjust your time zone. So you never have to worry about difficulties.
yeah.
You can also sync it with your Google Calendar.
Yeah.
So, we have the 30-minute awareness. It will alert you, which is like fantastic on our end.
I learned Chinese with a teacher from italki as well. I'm like, 你好，老师.
How did you think your students improved by taking lessons at italki? Yes.
I think you have the freedom to build a good rapport and a good relationship with your students, to individualize, to personalize your lesson. What I work with one student is completely in opposition to another student based on goal, level, personality.
Mhm.
You also have, like I said, the scheduling and the booking is instant.
Yeah.
You can have an instant class if you just
Yeah. Mm.
have some free time, maybe you're traveling at the airport, you just want to take a class, you can take the classes from your phone. I think the efficiency, the flexibility, and yeah, just the overall communication style from the platform itself.
Yeah. Yeah. Thank you, Jessica. You are amazing.
เห็นไหมคะว่าการเรียนมันง่ายแล้วมันเลิศมาก แล้วเวลาเรียนนะคะ ครูเขาก็จะเตรียมสื่อการสอนมา ให้เหมาะสมกับนักเรียน เช่น PDF เกมต่างๆ แบบฝึกหัดคำถามฝึกฝนเพิ่มเติมมาเขามีครบ ทุกอย่างเขา customize มาให้เหมาะกับความต้องการของนักเรียน ครูคิดว่ามันสนุกมากเลยอะในส่วนตัวตอนครูเรียนจีนอะเขาหาอะไรใหม่ๆ มาสอนครูตลอดเลยอะแล้วมันได้ interaction มันได้ have a conversation จริงๆเขาเหมือนจึงแล้วหลังจบบทเรียนนะคะ เขาก็จะส่งสรุปบทเรียนมาให้เราด้วยให้เราได้ทวน ครบครันมากเลย สรุปนะคะ ใครอยากพัฒนาภาษาอังกฤษแบบรวดเร็วได้ผลจริง และไม่ต้องกลัวว่าจะคิดไม่ทันอีกต่อไป ลองใช้ italki ดูเลยค่ะ เรียนได้ทุกเมื่อทุกที่ไม่ว่าจะอยู่บ้านหรือระหว่างการเดินทาง เรียนตัวต่อตัวกับครูเจ้าของภาษา ใครอยากเริ่มลองใช้นะคะ คลิกด้านล่างคำอธิบายได้เลย ครูมี discount code จาก italki มาให้ โค้ดนี้นะคะ เติมเงิน 10 ดอลเราจะได้รับเครดิตฟรีอีก 5 ดอลไปใช้สำหรับบทเรียนแรกได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ อันนี้ได้แค่ 50 คนแรกเท่านั้น ครูบอกเลยนะ ถ้าเกิดสิ่งนี้ไม่ดีจริง ๆ ครูไม่มานำเสนอแน่นอน ส่วนตัวใช้เองและส่งนักเรียนส่วนตัวของครูเองเนี่ยที่เรียน grammar เนี่ยไปฝึกพูดเยอะมาก เพราะมันเป็นการบังคับให้เราแบบ เอ้ย เราต้อง speak English แล้วถ้าฝึกแบบเนี้ยพูดกับเจ้าของภาษาบ่อยๆอ่ะมันพัฒนาจริงทุกคน ไม่เชื่ออยากลองคลิกคำอธิบายด้านล่างไปรับส่วนลดแล้วไปลองเรียนเลยค่ะ ส่วนใครเรียนแล้วมีครูคนไหนแนะนำนะ ก็เขียนไว้ให้ในคอมเมนต์ได้เลย เรียนแล้วรู้สึกยังไง ลองเขียนในคอมเมนต์มาแชร์กับครูหน่อยนะคะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ